ครับพี่น้อง ไอ้ฉีดน้ำล้างบ่อสะอาดครับบ้านล้างใหม่พี่น้องมัน มันมีค่ายเขาอยู่ เพิ่นเลยเฮ็ดใหม่ครับ แกที่สองอาร์ พี ดี ครับบัดนี้เออประมาณนี้ครับ ต้องตัวต้องทังไป ก็ให้ความสามัคคีกันครับคุยกันอันไหนบ่ดีเฮาก็คุยกันได้ครับผม นี่คือรถจากเทศบาลดอนเชียง เออเพิ่นก็มาดูแลชุมชนบ้านเฮาครับบ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ตำบลแวงหรือตำบลดอนเชียงนี่แหละครับเออประมาณนี้ครับผม นี่คืออะไรค่ายเขาครับเพิ่น ญาติธรรมเพิ่นก็พี่น้องบ้านเฮาก็ตากเขาครับเขาดอเขาเจ็ดเจ็ดเพิ่น เออตากได้อาทิตย์บางเกียนี่แหละครับฝนตกห้ามซ้ำดอก <laughs> พายุมาครับผม ประมาณนี้ทำความสะอาดออก ญาติธรรมเฮาจะมาร่วมกันอยู่นี่ครับ ทำพิธี นี่คือกองกฐินครับกองกฐินบ้านสังแป้นเฮา กฐินสามัคคีวันที่ยี่สิบหก ทอดยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ครับนี่คือ วัดโพธารามครับ ทำงาน ล่าง สนามคอนกรีตครับสนามปูนที่เทไปตั้ง รัฐบาลเพิ่นให้งบมา เออแต่ก่อนก้อนพุ่นล่ะครับแต่ผู้ใหญ่บ้านรุ่นเก่าพุ่น ประมาณนี้ครับ เฮ็ดเรียบร้อย ขอขอบคุณทั้งเทศบาลดอนเชียงเฮามาให้ ความช่วยเหลือ เกื้อกูล ชุมชนบ้านสังแป้นเฮา ดีมากครับขอขอบคุณหลายๆครับผมประมาณนี้ครับ เออ ขอขอบคุณพี่น้องผู้คน ที่เขาส้มคลิปนี้ครับผมขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ฮอดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ให้เฮงๆปังๆรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีใหม่ครับผม ขอสวัสดีครับ